สวัสดีครับ วันนี้มิกกี้ RPM Auto Detailing นะฮะมากับความสวยงามอีกหนึ่งคันนะครับ ที่เราสามารถโชว์กันได้ภายนอกด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เป็นรถ Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ ดี นะครับผม คันนี้นะครับ ต้องขอบคุณท่านลูกค้ามาก ๆ เลย ที่นำมาทำกับเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นรถที่ไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงนะครับ แต่เป็นรถที่ใช้มาแล้วประมาณปีครึ่งถึง สอง ปีนะครับ แต่รถคันนี้นะครับ ตอนออกมาจากศูนย์นะเขาทำการเคลือบแก้วให้แล้วหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็อย่างที่จะบอกนะครับว่า รถคันนี้นะครับ ขัดยากมาก เพราะว่ามีความแข็งของตัวสีที่เกิดจากน้ำยาเคลือบแก้วตัวก่อนหน้านี้นะครับทำให้การทำงานของเราเนี่ยจะบอกว่าทั้งง่ายและยากปะปะผสมปนกันเลยนะครับ เพราะมีความแข็งของสีที่มากขึ้น แต่ผลพลอยได้คือสีออกมาเงาฉ่ำอย่างนี้นะครับ ต้องขอบคุณเคลือบแก้วก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ที่ทำมานะครับ แล้วตอนนี้นะครับทำให้น้ำยาเคลือบแก้ว mega shield นะครับ ตัวเมกาเซรามิกโปรตัวนี้นะครับ มีความใสของน้ำยาจากการขัดการเคลือบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องขอขอบคุณครับท่านลูกค้าด้วยนะครับ ที่เลือกร้าน RPM Auto Detailing นะเป็นผู้เคลือบแก้วรถคันนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจทำการเคลือบแก้วลักษณะนี้นะครับ ให้เวลากันนิดหนึ่งแล้วก็โปรดจองคิวกันเข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับจะมีรถที่เข้ามาทำการเคลือบแก้วอย่างนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ท่านต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลยทีเดียวที่ให้เวลากันอย่างเต็มที่นะครับสำหรับวันนี้นะครับ มิกกี้ RPM Auto Detailing แล้วก็รถ Mercedes-Benz GLC สองห้าศูนย์ ดี คันนี้นะครับผม ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจทำงานเคลือบแก้วนะครับ ติดต่อสอบถามได้โดยตรงเลย ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า สาม หนึ่ง ห้า เก้า ห้า มิกกี้นี้ให้บริการวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ